ต่อนะครับ อันนี้เป็นข้อ สิบสี่ นะฮะ เป็นข้อสอบคณิตศาสตร์ O-NET นะครับ ตรงกับข้อที่ สิบสี่ ในคณิตศาสตร์ O-NET ปี ห้าสี่ นะครับ โอเคนะฮะ โจทย์ก็มีอยู่ว่ากำหนดให้สามเหลี่ยมมุมฉาก เอ บี ซี มีมีมุม C เป็นมุมฉากนะครับ แล้วก็ D เป็นจุดบนด้าน เอ บี ซึ่งทำให้ ซี ดี ตั้งฉากกับ เอ บี ถ้า เอ บี ยาว ยี่สิบ ซี ดี ยาว แปด ถามว่า เอ ดี ยาวเท่าไหร่นะครับ ใครฟังไม่ทันก็หยุดภาพไว้แล้วก็อ่านโจทย์ให้เข้าใจ โอเคนะ อ่ะ มาดูต่อนะครับ ข้อนี้ไม่ต้องใช้ความรู้อะไรมากใช้พีทาโกรัสนะครับ ใช้พีทาโกรัสแล้วก็อัตราส่วนของ cos ซึ่งทุกคนคงจะรู้อยู่แล้ว ถ้ายังไม่รู้ก็ต้องไปทบทวนเอาละนะไซน์ cos tan มีค่าเท่าไหร่ สามสิบ สี่ ห้า หกสิบ เราต้องรู้แล้วนะครับ มาอ่านโจทย์อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วค่อยๆสเก็ตภาพออกมานะเอามาสเก็ตภาพคนร้ายกำหนดให้สามเหลี่ยมมุมฉาก ฉากไหมฉาก ระวังนะ โจทย์บางข้อใช้คำว่าฉาก โจทย์บางข้อไม่บอกว่าฉาก ถ้าไม่บอกก็อย่ามั่วนะครับ โอเค ถ้าเขาใช้คำว่าฉากอยู่แล้วครูวาดเลยนะ สามเหลี่ยมนะครับ มุมฉาก ปั๊บ ลากลงมา วาดยังไงก็ได้ฮะ แล้วแต่ถนัดครับ จะตีลังกาวาดอะไรยังไงตามสบายนะฮะ ขอให้ทำข้อสอบได้แล้วกัน อ่ะ สามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ มีมุม C เป็น เก้าสิบ นี่ มุม C นะฮะ จุด D อยู่บนด้าน เอ บี นะครับ เดี๋ยวนะ ถ้านี่เป็น C เอ บี จะไปไหนเสีย ก็ต้องเป็นตัวนี้กับตรงนี้ จุด D นะฮะ อยู่บนด้าน เอ บี แสดงว่าจุด B อยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งทำให้ ซี ดี C ไปหา D ตั้งฉาก เอาละ งั้นครูลากนะ ลากปั๊บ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  จุด D อยู่นี่ฮะ ซึ่งตั้งฉาก โอ้โห สวยงามนะ ชื่นชมฝีมือตัวเอง ซี ดี ตั้งฉากกับ เอ บี โจทย์บอกว่าไงเอ่ย เอ บี ยาวเท่าไหร่ฮะ ยี่สิบ หน่วย เอ บี ยาว ยี่สิบ หน่วยนะฮะ ซี ดี ยาว แปด นั่นนะ ถามว่า เอ ดี ยาวเท่าไหร่ อ่ะ ถ้าอย่างนั้นดูนะฮะ โจทย์ถามว่า เอ ดี ยาวเท่าไหร่ งั้นครูให้ เอ ดี ยาว x หน่วย ส่วนที่เหลือจะเป็นเท่าไหร่ฮะ ก็ต้องเป็น ยี่สิบ ลบ x นะฮะ แต่ส่วนนั้นไม่สำคัญนะฮะ ช่างมัน โอเค เรามาดูนะฮะ ครูจะยึดมุมหนึ่งเป็นหลัก ในที่นี้ครูขอใช้มุม A แล้วกันนะฮะ สายตาเรามองไปที่มุม A นะครับ เหมือนตัวเราไปยืนอยู่ตรงมุม A นะฮะ สิ่งที่โจทย์ต้องการคืออะไร ต้องการรู้ว่า เอ ดี ยาวเท่าไหร่ก็คือหาตัว x เกิดสามเหลี่ยมมุมฉากกี่รูปแล้วครับ นะฮะ มันจะมีอยู่รูปหนึ่งก็คือรูปใหญ่แน่ๆนะ ใครไม่เห็นก็นะ เปิดตาสิครับ อย่าปิดตา อันนี้คือสามเหลี่ยมมุมฉากรูปใหญ่ กับอีกรูปหนึ่งคืออะไรฮะ A D C มองเห็นไหม โอเค เราเห็นสามเหลี่ยม เอ ดี ซี นะครูมาวาดต่างหากนะ นี่คือ เอ ดี ซี นะครับ ซึ่งถ้าเรามองที่ เอ ดี ซี นะฮะ มุมฉากอยู่ตรงนี้ อันนี้ D อันนี้ C อันนี้ A ตรงนี้ยาว x ตรงนี้ยาว แปด ถูกไหมครับ ใช้ทฤษฎีพีทาโกรัส หาด้านที่เหลือตรงนี้ได้ไหม ว่ายาวเท่าไหร่ นะฮะ ซึ่งก็คือ square root อะไรครับ ด้านประกอบมุมฉากคือ x กำลังสอง ถูกไหม บวก แปดกำลังสองคือ หกสิบสี่ นี่คือด้านที่เหลือ ถ้าใครยังไม่รู้ว่าหาตรงนี้ยังไงนะครับ ขอร้องช่วยอ่านหนังสืออย่างหนักอย่างบ้าระห่ำกระหน่ำอ่านเข้าไปนะครับ เพราะณวันนี้ณเวลานี้ที่ใกล้สอบ O-NET มากๆแล้ว ถ้ายังไม่รู้อีกนี่ไม่รู้จะช่วยยังไงแล้วนะครับ อ่ะ ก็แสดงว่าด้านนี้นะครับ ก็คือตรงนี้เหมือนกันนะฮะ x กำลังสองบวกหกสิบสี่นะครับ นี่ยาวเท่านี้นะครับ ข้อนี้ไม่ยากหรอกนะครับ ไม่ยากทั้งปีอะครูก๊อฟอะเนาะ ก็ทำได้มันก็ไม่ยากไงอะอ้าวก็ใครทำไม่ได้ก็บอกยากไป แล้วมาดูวิธีการคิดง่ายๆนะฮะ ครูจะค่อยๆสเก็ตภาพนะครับ ทีละรูปนะครับ น้องๆลองดูตรงนี้นะฮะ ถ้าคุณนึกถึงอัตราส่วน cos ขึ้นมานะฮะ อ้าว แล้วอยู่ๆจะรู้ได้ไงว่าใช้ cos อะ เดี๋ยวดูต่อไปให้จบ แล้วเดี๋ยวครูจะย้อนมาบอกแนวคิดตรงนี้ cos A ครูบอกแล้วครูยึดมุม A เป็นหลัก น้องๆครับ อัตราส่วน cos คือด้านไหนต่อด้านไหนครับ มันคือชิดกับ ฉาก ทันไหม อัตราส่วน cos คือชิดกับฉากนะฮะ ซึ่งในสามเหลี่ยม เอ บี ซี ใครคือด้านประชิด ใครคือด้านประชิดมุม A ครับ ก็คือ square root ตัวนี้ถูกไหม เออ x กำลังสองบวกหกสิบสี่ เห็นไหมฮะ ใครคือฉากของ เอ บี ซี ก็คือด้านนี้ ด้าน เอ บี นะฮะ ด้าน เอ บี เห็นไหม ด้าน เอ บี โจทย์บอกยาวเท่าไหร่ ยาวเท่าไหร่ เร็ว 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 ยาวเท่าไหร่ ยี่สิบ จบไปหนึ่ง แต่น้องๆครับ มันมีสามเหลี่ยมอีกรูปหนึ่งที่ใช้มุม A ร่วมกันนะฮะ ก็คือรูปนี้เห็นไหม เห็นไหม มันใช้มุม A ร่วมกัน ถ้าสมมุติครูมองรูปนี้ มันมุม A เหมือนกัน เพราะฉะนั้นค่า cos มันเท่ากันไหม เท่า แต่มันใช้อัตราส่วนคนละคู่ใช่ไหม แต่สุดท้ายมันต้องเท่ากันไหม เท่า เออ ครูก๊อฟนี่ถามงงๆ สรุปว่าเท่านะ งั้นครูมาดูรูปนี้บ้างฮะ อัตราส่วนของด้านนี้ ถ้าเรามองสามเหลี่ยมมุมฉากด้านนี้ ใครคือด้านประชิดมุม A ดูดีๆครับ ใครคือด้านประชิดมุม A ผลปรากฏว่าด้านประชิดคือตรงนี้ ถูกไหม เพราะนี่มันคนละรูปกันแล้วนะ แค่มันใช้มุมร่วมกันนะฮะ ตรงนี้มันตรงข้ามมุมฉาก เพราะฉะนั้นตรงนี้คือฉาก อ้าวถ้าอย่างนั้นถ้าครูดูรูปที่สองสรุปว่ามันก็คือค่า cos เหมือนกันแต่มันอยู่ในรูปของ x ส่วน square root x กำลังสองบวกหกสิบสี่ นะฮะสรุปก็คืออะไรฮะมันคือค่า cos ทั้งคู่นะครับหลายคนบอกงงทำไมมันถึงเท่ากันอ่ะน้องลองคิดดูนะถ้า a เป็นมุมสามสิบสมมุติสมมุติเฉยๆถ้า a เป็นมุมสามสิบตรงนี้คือ cos สามสิบ สามสิบ cos สามสิบได้ root สามส่วนสองตรงนี้ก็ cos สามสิบไหมเออมันเท่ากัน นะฮะมันเท่ากันก็อัตราส่วนยังไงก็จับมาเท่ากันได้ ดังนั้นครูก็เลยได้สมการมาสมการหนึ่งว่าอ้าว เท่ากันเช่นนี้เองหรือ ง่ายๆแค่นี้เองเห็นไหมครูก็แก้สมการนี้เห็นไหมถ้าครูได้ตัว x ครูก็ตอบแล้วเห็นไหม ทันไหมอ่ะแก้สมการนี้นะ ลุยนะฮะ ลุยสิไม่ลุยจะได้คำตอบได้ไง นะครับย้ายล่างขวามาคูณบนซ้ายย้ายล่างซ้ายไปคูณบนขวาล่างขวามาคูณบนซ้าย square root ไปแล้วเหลือ x กำลังสองบวก หกสิบสี่ ยี่สิบมาคูณฝั่งขวาได้ ยี่สิบ x นะครับจากนั้นย้ายมาข้างเดียวกัน เห็นไหมลบ ยี่สิบ x บวก หกสิบสี่ สมการ basic basic นี่เติม s ด้วยแปลว่า basic มากๆอ่ะแยกตัวประกอบครับอะไรเอ่ยคูณกันได้หกสิบสี่นะครับรวมกันได้ยี่สิบคืออะไรครับสิบหกคูณสี่ทันนะ ได้หกสิบสี่นะครับ เออ ทันนะ เราก็ ทำยังไงดีล่ะแก้ตัวแยกตัวประกอบแล้วอะ แยกตัวประกอบแล้วเราจะได้ x เป็นเท่าไหร่ฮะ สิบหกกับ สี่ พอครูทำมาถึงตรงนี้ปั๊บแม่เจ้ากลับไปอ่านโจทย์พระเจ้าจอร์จน้องๆครับโจทย์มันตกไปบรรทัดหนึ่งครับ มีหน้าละเออหลายคนบอกมีหน้าละถึงทำไม่ได้โจทย์มันตกที่ครูนะมันไม่ได้ตกที่ข้อสอบ O-NET นะฮะที่ข้อสอบ O-NET มันครบอย่ามาอ้าง คือโจทย์ก็ถามว่างี้ฮะทุกอย่างที่ให้มาถูกแล้วแล้ว เอ ดี คำถามนะแล้ว เอ ดี มีความยาวมากที่สุดกี่หน่วยครูจดเพิ่มนะครับมีความยาว มากที่สุด มากที่สุดกี่หน่วยนะฮะน้องอย่าเอาความผิดพลาดของครูมาเป็นข้ออ้างนะครับในการทำโจทย์ไม่ได้ไม่เกี่ยวนะ สรุปก็คือคำถามคือ เอ ดี นั้นยาวมากที่สุดกี่หน่วยนะครับใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วงงตั้งแต่แรกนะครับเพิ่งจะมาเห็นโจทย์ตอนหลังกลับไปดูอีกรอบหนึ่งนะโอเคนะ อ่ะตอนนี้ครูแก้สมการมาแล้วอ่ะหลายคนบอกเปลี่ยนไม่ได้อีกบนบน คือความยาวมากที่สุดของด้าน เอ ดี ก็คือตัว x ตัว x ตรงนี้ถามว่ามันมีค่าได้เท่าไหร่บ้างนะครับคำตอบที่ครูได้ออกมาก็คืออะไรฮะครูได้ค่า x ออกมาเป็น สิบหก กับ สี่ แต่โจทย์บอกว่าอยากให้มันได้ด้านยาวที่สุดนะฮะถ้าตรงนี้ยาว สิบหก ที่เหลือก็ยาวสี่ไงฮะถ้าตรงนี้ยาว สี่ ที่เหลือก็ยาว สิบหก เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องเราจะต้องเลือกตอบเป็น สิบหก นะครับเพราะโจทย์ต้องการ เอ ดี ที่ยาวที่สุดนะฮะคือ สิบหก สรุปว่าค่า x ที่ได้ก็คือ สิบหก ตอบแล้วนะ ตอบแล้วนะ ติ๊กช้อยที่ สี่ ครับนะฮะ เออ ยากไหมเนี่ย เออบางทีฟังแล้วครูพูดมากนะแต่จริงๆมันไม่ได้ยากนะครับลองทำดูดีตั้งสมาธิดีๆนะฮะเอาเสียงครูออกไปนะเอาเสียงครูปิดๆไปแล้วก็ลองตั้งใจทำนะครับลองพอสลองหยุดหน้าจอแล้วทำด้วยตัวเองก่อนนะครับไม่เข้าใจก็ดูอีกรอบหนึ่งไม่เข้าใจก็ดูอีกรอบหนึ่งฮะอ่ะยังไม่เข้าใจก็ดูอีกรอบหนึ่งไงฮะ แล้วเจอกันข้อถัดไปครับ